สวัสดีน้องๆทุกคน สวัสดีเพื่อนๆด้วยเนาะ จริงๆเพื่อนๆ extern น่าจะได้รู้ๆมาบ้างแล้วเนาะ แต่น้องๆอาจจะยังไม่รู้ ก็คือเรื่องของการที่เราจะ ไม่ได้จับฉลากในรอบแรกเนาะในการที่จะไปเพิ่มพูนทักษะที่ต่างจังหวัด ข่าวนี้เนี่ยพี่ได้ยินมาจากวงในปกติหลักฐานเกี่ยวกับการ จับฉลากเนี่ยก็จะออกตอนใกล้ๆที่เราตอนที่รุ่นพี่จะจบก็คือตอนมีนาปีห้าสี่ ซึ่งตอนนั้นหลักฐานคำสั่ง ก็คงจะออก แต่ว่าตอนนั้นก็คือเราก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ทันแล้วต้องบอกให้รู้ๆแล้วก็รับทราบกันทั้งคณะเลย เพราะว่าจะได้เตรียมตัวคิดหาทางแก้ไขต่อไปว่า เราจะทำกันยังไงกับปัญหานี้ เมื่อเราจบหกปีนะ เรียนที่นี่หกปีเนี่ย เราก็ต้องไปจบแล้วเราก็ต้องไปเพิ่มพูนทักษะที่ต่างจังหวัดเนาะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย การจับฉลาก เราก็ต้องจับพร้อมกับแพทย์รัฐบาลใช่ไหมอืม เราก็จะมีโอกาส พร้อมๆกันพอๆกันก็คือ เจ็ดสิบหก จังหวัดเราก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาตัดโอกาสให้เราไม่จับรอบแรกเนี่ย เพราะรอบสองคราวนี้มันก็จะเหลือแต่สามจังหวัดชายแดน จังหวัดเออ ติดเขมร ติดปัตตบอง ติดปีนปราสาทอะไรอย่างเงี้ย ติดแม่น้ำโขง คือไม่ได้รังเกียจเนาะ แต่ก็ไม่ควรจะมาตัดโอกาสหรือว่าผลักไสเราไป เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราก็ จบมาพร้อมๆกับที่อื่น เรียนมาสอบไปประกอบเหมือนกัน ก็น่าจะผลักดันให้เรา ไปทำอะไรที่มันเหมือนๆกับเขาเนาะ ไม่ควรจะมาแบ่งให้เราเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรอย่างนี้ เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วน่ะ ก็ ฝากน้องๆ ฝากเพื่อนๆเนาะ ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ช่วยส่งต่อด้วยว่ามันมันเป็นความจริงที่จะต้องรับทราบเอาไว้ โอกาสที่พี่จะมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีบ่อยๆหรอก แต่ว่าเห็นว่าครั้งนี้มันเป็นปัญหา คนที่จะมาช่วย กระจ่างข้อมูลให้เสริมพี่อีกทีนึงที่จะมีสาระกับพี่เนาะ คือพี่กล้า ซึ่งน้องน่าจะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ที่มาบอกนี่ก็เพราะว่าห่วงใยเนาะ คิดว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญจริงๆ พี่เนี่ยก็ยังห่วงห่วงน้องอยู่ว่า ต่อไปน้องคงต้องเจอปัญหาหนักๆเนาะ อะไรที่เป็นปัญหาในสมัยพี่ที่พี่จะแก้ได้พี่ก็พยายาม เคลียร์ไป แล้วมีปัญหาแล้วเราก็ต้องแก้ เราก็ผ่านกันมาได้ต้องเยอะแล้ว พี่ก็คิดถึงรักทุกคนเนาะ โอเค สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆrangsitครับผมมาคุยถึงประเด็นเดิมนะครับที่ได้เขียนบทความเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของว่าจบไปแล้วเนี่ยพวกเราจะไปทำอะไรกินกันดีถ้าอยากจะเรียนต่อนะครับสู่สาย med หรือว่าทั่วไปนั้น อย่างน้อยต้องมีใบเพิ่มพูนประสบการณ์ แพทยสภาอ้างว่ามีมีตำแหน่งเพิ่มพูนประสบการณ์ทั่วประเทศประมาณ สองพัน ที่ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีมากเพราะว่าแพทย์จบใหม่รุ่นผมหรือรุ่นต่อไปก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนฟังฟังดูแล้วเหมือนจะน่ายินดีว่า ตำแหน่งเพิ่มพูนประสบการณ์มันเพียงพอแต่ปัญหามันอยู่ที่ความเป็นจริงความเป็นจริงก็คือว่าตำแหน่ง สองพัน ตำแหน่งนี้มันแบ่งออกเป็นสองส่วนต้องดูตามรูปนะครับส่วนแรกคือส่วนที่เป็นตำแหน่งของข้าราชการนะครับคือเป็นตำแหน่งที่มาจากกระทรวงนะครับ หนึ่งพัน สองพัน ตำแหน่งตัดสินด้วยการจับฉลากการจับฉลากคือว่าเรามีสิทธิ์จะเลือกจังหวัดใดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมันซ้ำซ้อนกันนี้ก็จะมีการจับฉลากออกสี่ปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์บุญเชียรนะครับท่านก็ทำให้เราสามารถได้จับฉลากพร้อมกับที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อย ตำแหน่งนี้ นะครับเราก็มีโอกาสที่จะ ได้เข้าไปในขณะที่อีกแปดร้อยตำแหน่งที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ รับตรงนะครับส่วนใหญ่รับตรงหรือว่าเป็นทุนแพทย์พี่เลี้ยง ต่างๆปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าสมมติว่าปีนี้เราไม่ได้ จับฉลากพร้อมที่อื่นแล้วก็ไม่มีใครคิดจะทำอะไร นะครับก็คงจะเป็นอย่างนี้ไป อีกหลายรุ่นครับ หนึ่งพันสองร้อย นั้นเราก็คงต้องบอกว่าต้องรอให้เขาจับผ่านไปก่อนก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนที่ที่คน ไม่ค่อยนิยม เราก็ต้องไปรับเสพทั้งที่เราก็ควรจะเป็นแพทย์จบใหม่ที่มีศักดิ์ศรี นะครับเท่าเทียมกับ ที่อื่น นะครับแต่ในสภาพความเป็นจริงของสังคมไทยนี้ยังมีการแบ่ง มาตรฐานให้เป็นหลายแบบซึ่งไม่รู้จะทำไปทำไมไอ้แปดร้อยที่เนี่ยดูเหมือนจะเยอะแล้วกันแต่เอาเข้าจริงตำแหน่งรับตรงนะครับคือถ้าจะสมัครตรงเนี่ยโรงพยาบาลแต่ละที่นะครับก็ต้องออกเงินของตัวเองก็คือโรงพยาบาลแต่ละที่เนี่ยเงินก็ไม่เยอะ เพราะว่าขาดทุนสะสมตั้งแต่สมัยสามสิบบาทการจ้างแปดร้อยคนเนี่ยฟังฟังดูแล้วไม่ได้จ้างทั้งหมดแล้วแต่ละโรงพยาบาลก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดต้องมีคุณภาพแล้วก็เขายังคิดกันอยู่คือเรื่องสถาบัน นะครับว่าจบจากไหนซึ่งประวัติที่ผ่านมาเนี่ยการสมัครตรงยากมากยิ่งถ้าไปสมัครก่อนการจับฉลากก็คือของตำแหน่งของกระทรวงมักไม่มีใครรับมีตัวอย่างให้เห็นมากมายครับบางคนก็โทรไปถามสอบถามแต่ละโรงพยาบาลทุกคนสามารถติดต่อได้เลยจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ติดต่อไปในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมักจะโดนคำตอบมาว่าที่นี่ไม่มีนโยบายรับ
ไม่มีนโยบายรับ ไม่มีนโยบายรับ
ว่าต้องถามก่อนว่าคุณอยู่คณะใดแล้วถ้าสมมติพูดถึงเรื่องแพทย์พี่เลี้ยงนะครับแพทย์พี่เลี้ยงก็คือเป็นแพทย์ที่ต้องคอยไปดูแลรักษาแพทย์ด้วยนะครับเป็นของคณะแพทย์ต่างๆตอนนี้ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีมากครับก็คือมีสองที่เท่านั้นที่รับเราก็เป็นนเรศวรกับทางชลบุรีที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับเป็นข้อมูลโดยตรงจากปากของผอ.ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาแห่งหนึ่งมีเพื่อนที่เพื่อนกับรุ่นพี่ที่ไปสมัครหลายที่แต่ว่าบางคนก็ลงทุนไปไกลเราก็ได้รับคำปฏิเสธไอ้ที่เราเห็นมาติดป้ายที่คณะเราเนี่ยว่ารับแพทย์พี่เลี้ยงรับแพทย์พี่เลี้ยงจังหวัดนู้นมหาลัยนู้นมหาลัยนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเอาเข้าจริงแล้วติดป้ายไปอย่างนั้นเพราะว่าเดินทางไปสัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์เขาก็ไม่รับสรุปไอ้แปดร้อยที่นี่ก็ฟังดูแล้วจะลำบากก็อาจจะมีที่อื่นอีกนะครับซึ่งอาจารย์ของคณะเราเนี่ยให้ให้โอกาสพวกเรามากครับก็คือบอกว่าเออเราก็อาจจะไปอยู่เอกชนก็ได้นะเราก็ก็ก็ไม่ค่อยมีอนาคตเรื่องการเรียนต่อครับแต่เราก็ไปได้ดีหรือว่าจะไปอยู่กับพี่วุฒิศักดิ์นะครับซึ่งโดนคนด่ากันทั้งประเทศนะครับว่าทำ malpractice นะครับ ทั้งที่ที่อื่นเขาก็ทำกันนะครับแต่ว่าวุฒิศักดิ์โดนด่าเยอะสุดนะครับหรือว่าเราอาจจะอยากอยากไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้ครับอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเราก็มีเรียนต่อต่างประเทศกันเรื่อยๆแต่ว่าข้อมูลจริงก็คือว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศนั้นไม่ได้ง่ายต้องมีการสอบหลายขั้นแล้วทุกวันนี้คนที่จะผลักดันพวกเราหรือให้ความร่วมมือในการไปศึกษาต่อต่างประเทศนั้น ค่อนข้างจะน้อย